เจ็ด อุปนิสัยของคนที่มี EQ สูง แล้วคนที่มี EQ สูงเขาจะมีอุปนิสัยยังไงบ้างมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเขาจะสามารถรู้เท่าทันและบอกอารมณ์ตนเองในขณะนั้นได้ คนทั่วไปไม่เข้าใจอารมณ์ก็มักจะปฏิเสธ หรือกดทับอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่คนที่มี EQ สูงเนี่ยสามารถบ่งบอกและแยกแยะระดับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างชัดเจน แล้วถ้ายิ่งบอกได้ละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่ นั่นก็แสดงว่าเขารู้จักตัวเองดีมากขึ้นเท่านั้น สองครับ มีความสนใจในผู้คนและก็ไม่ด่วนตัดสินคนอื่น เขาจะมีความใส่ใจห่วงใยคนที่อยู่รอบข้างตัวเขา ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางในการคิดหรือตัดสินใจ แต่จะมองรอบๆตัวว่าจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกๆคนได้ยังไง และถ้าเขาเจอคนหงุดหงิดขี้วีนน่ะแหละครับ เขาก็จะสามารถรักษาอารมณ์ไม่ให้ขึ้นไปตามสิ่งที่มากระทบจิตใจเขา แล้วก็มองว่าคนแบบนี้กำลังเจอปัญหาส่วนตัวอยู่แน่ๆ ดังนั้นเขาก็จะไม่ด่วนตัดสินคนอื่น แล้วก็จะสื่อสารโดยใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ สามครับ เป็นคนที่ไม่มองหาความสมบูรณ์แบบ เขาไม่ตั้งเป้าหมายว่าชีวิตมันจะต้อง perfect สมบูรณ์หรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริง เขาก็แค่มองว่าตัวเองทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้าง แล้วก็จะทำอะไรต่อไป ก็แค่นั้น สี่ครับ รู้จักตัวเองก็เลยไม่โกรธอะไรง่ายๆ เขาจะรู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่จะมากดปุ่มให้เขาโกรธหรือเสียใจ และอะไรที่จะเป็นการสร้างกำลังใจไปสู่ความสำเร็จ เขาจะเป็นคนที่เลือกตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นเอง ไม่ใช่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าโกรธไม่เป็นนะครับ แต่ด้วยความที่เขารู้จักตัวเองดี ก็เลยไม่ถือเป็นอารมณ์เวลาที่มีใครมาโกรธมาล้อเลียนเขา นั่นก็เป็นเพราะลึกๆแล้วเขารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังอิจฉาเขาอยู่ห้าครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปฏิเสธ คน EQ สูงเนี่ยเขาจะรู้ความต้องการของตัวเอง ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพ โดยที่ไม่รู้สึกแย่หรือรู้สึกกังวลในภายหลัง เพราะเขารู้ว่าการใช้คำว่าบางทีไม่แน่ใจ ขอดูก่อนนะ มันยิ่งจะทำให้เกิดความคาดหวังแล้วก็อึดอัดกันทั้งสองฝ่าย ดังนั้นเขาจะให้สัญญาหรือคำตอบรับ ก็ต่อเมื่อเขาหมายความถึงสิ่งที่พูดนั้นจริงๆหกครับ ยอมให้ตัวเองผิดพลาดได้ เขาจะรู้ดีว่าความผิดกับตัวเขาเองไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เขาก็เลยจะให้อภัยตัวเองได้เร็ว มองหาบทเรียนที่ได้รับแล้วก็ปรับปรุงสำหรับครั้งต่อไป เขาไม่ได้ลืมความผิดนะครับ เพียงแต่ไม่จมอยู่กับความผิดก็แค่นั้นเอง และเจ็ดครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุด เขาจะสามารถจัดสรรเวลาหยุดพักให้กับตัวเขาเอง แม้ว่าเขาจะทำงานหนักมีเรื่องให้ต้องทำมากมาย แต่เขาจะหาเวลาออฟไลน์ให้กับตัวเองได้อย่างเหมาะสม ทำให้ได้มีเวลาทบทวนกับชีวิตจะได้กลับมาทำงานอย่างมีพลังเต็มที่ครับ ฟังแล้วลองทำเป็น checklist ตัวเองนะครับว่ายังขาดข้อไหนบ้าง ซึ่ง EQ มันเป็นเรื่องที่เราฝึกฝนกันได้นะครับ